วัวแก่กินหญ้าอ่อน ก็หมายความว่าชายแก่มีเมียสาว เมียสาวก็เปรียบดังหญ้าอ่อน แล้วคนแก่กินผักอ่อน มันก็ดีสิ ยิ่งแก่มันก็ย่อมต้องกินผักอ่อนๆ เพราะว่าฟันไม่มีเคี้ยวผักแก่ๆมันก็เคี้ยวไม่ค่อยได้ ต้องกินผักอ่อนๆ อันนี้ นี่ เห็นอย่างเงี้ยนะ อ่อนเยอะเลย อร่อยมาก ถ้าวางรวมๆแล้วก็มองไม่ออกอะไรเป็นอะไร ผัก อันนี้เป็นผักสองชนิด อันนี้เขาเรียกว่าผักเบบี้ฮ่องเต้ มันจะปลูกในที่อากาศเย็นๆหน่อยนะ สมัยเด็กๆไม่มีหรอกผักอย่างเนี้ย อันนี้ก็ไม่ยังไม่มี ผักอันนี้ก็อร่อย อ่า นี่เขาเรียกกวางตุ้งไต้หวัน คือเวลาเราทำกับข้าวนี่ เราก็เอาผสมกันสองอย่างได้ เวลาผัดจะทำได้ทุกอย่าง จะแกงส้มก็ยังได้ผัด หรือว่าบางทีเรามีแกงอื่นๆอยู่นะ เราผัดเติมเข้าไปให้รสแกงที่เผ็ดมาก ให้มันเผ็ดน้อยลง มะเขือเทศ เอามาแต่งให้มันดูสวย เพราะมะเขือเทศมันสีแดงๆใช่ไหม เวลาเราผัดเข้าไป มันจะได้มีสีสันชวนรับประทาน เหล่านี้มันมีทั้งวิตามิน มีทั้งสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย มันช่วยทำให้เรา อันนี้เรื่องสายตา อันนี้เรื่องกระดูก เป็นเรื่องผม เรื่องผิวหนัง เรื่องสารพัดเรื่องที่ช่วยซ่อมแซมร่างกายของเราส่วนที่บกพร่องไปให้อยู่ในมีสารอาหารที่สมบูรณ์ที่สมดุล จะได้ไม่ต้องเจ็บต้องป่วย เพราะขาดสารอาหารใดสารอาหารหนึ่ง เราก็ต้องพยายามรับประทานให้หลากหลายให้ครบหมู่ด้วย จะได้ไม่ป่วย